วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 41 คนได้มาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ที่อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนของพวกเราประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณพิชยาอาทิตย์ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนอนุบาลขุนยวม วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชนของเรา จะเป็นที่ไหนนั้นไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้กันแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
หลังจากที่รถรางไปรับพวกเรานั่งเรียนแล้ว ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่น ใช้เวลาในการเดินทางแค่ 5 นาทีเอง นั่งรถรางสนุกมาก และเพื่อนๆก็ตื่นเต้นมากๆเลย ซึ่งรถรางนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากเทศบาลตำบลขุนยวม พี่ๆคนขับรถใจดีกับเรามากๆด้วย และเราได้รับเกียรติจากท่านปลัดเทศบาลตำบลขุนยวม ท่านพระคณตรัชตะธนบวร ให้เกียรติเป็นวิทยากร เพื่อนำพวกเราเยี่ยมชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อันทรงคุณค่าอย่างยิ่งของเมืองขุนยวมเราด้วย เย้ พอมาถึง ท่านพระคณตรัชตะธนบวร ปลัดเทศบาลตำบลขุนยวม ก็มาให้การต้อนรับพวกเราด้วย ท่านได้พูดถึงกฎระเบียบในการเข้าชม สถานที่แรกที่พวกเราได้มาเรียนรู้วันนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิตจากการสู้รบสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง สถานที่ต่อมาเป็นอนุสาวรีย์สันติภาพ เป็นรูปปั้นชาวบ้าน ชายและหญิงสองคนกำลังช่วยเหลือนกกระเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนกกระเรียนเปรียบได้กับทหารญี่ปุ่นที่มีชาวบ้านให้การช่วยเหลือ เกิดเป็นมิตรภาพ และสายใยแห่งความผูกพันขึ้น ภายใต้สถานการณ์การสู้รบ ในสงครามโลกครั้งที่สอง อ๋อ ความหมายดีมากๆเลย
ก่อนการเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการภายใน เรามาดูวิดีทัศน์กันเลยค่ะ
วิดีทัศน์เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองขุนยวม ตั้งแต่การเริ่มก่อสร้าง การเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เอ๊ะ สงครามโลกครั้งที่สองคืออะไร น่ากลัวจัง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ห้องที่หนึ่งร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองขุนยวม ภายในห้องนี้ก็จะจัดแสดงถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในอำเภอขุนยวม ของใช้ในครัวเรือน เครื่องมือทางการเกษตรโดยบอกเล่าผ่านรูปภาพอันทรงคุณค่า และผ่านตัวอักษร3ภาษาด้วยกัน ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่นห้องที่2จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลำดับเวลาของการก่อตั้งเมืองขุนยวมยุคต่างๆ ภายในห้องนี้ก็จะจัดแสดงรูปภาพและแผนที่ตั้งเมืองขุนยวมโดยลำดับเวลาตั้งแต่ยุคสร้างบ้านสร้างเมืองในปีพุทธศักราช 2410 ยุคทองของการทำไม้สัก ยุคที่ญี่ปุ่นมาสร้างทัพเพื่อทำสงครามกับประเทศเมียนมา และทวีปเอเชียในปีพุทธศักราช 2484 ถึง 2485 จวบจนถึงปัจจุบันห้องที่ 3 เรื่องราวเกี่ยวกับอาทิเช่น แผนที่ในการเดินทางของกองทัพญี่ปุ่น การลงนามสนธิสัญญา การเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่น และยอมให้ญี่ปุ่นใช้ประเทศไทย เป็นทางผ่านไปประเทศเมียนมา โดยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น นอกจากจะแสดงชุดเครื่องแบบของใช้และอาวุธทหารญี่ปุ่น เช่น ชุดนักรบ หมวกเหล็กกันกระสุน กระเป๋าสะพาย รองเท้า แว่นตา เข็มทิศ มีด ปืนขนาดต่างๆ มากมาย ระเบิด กระติกน้ำ เสื้อ หมอน ผ้าห่ม พันธบัตรที่ทหารญี่ปุ่นได้พิมพ์ไว้ใช้ในยุคต่างๆ และศาลซึ่งทำจากผ้าไหมมีขนาดกว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 2 เมตร บนผืนผ้าเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยลายพระหัตถ์ของจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ กล่าวถึงเหตุผลที่ญี่ปุ่นต้องเข้าร่วมทำสงคราม และส่งพระราชทานให้แก่กองทัพทหารญี่ปุ่น ซึ่งมีเพียง 5 ผืนเท่านั้น มีแท่นบูชาและดาบซามูไรจัดแสดงไว้ด้วยกัน โดยทางอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นได้รับบริจาคสิ่งของต่างๆมาจากชาวบ้านในเมืองขุนยวม และโดยการขุดพบในหลุมฝังศพของทหารญี่ปุ่น มุมต่อมาจะเป็นมุมเกี่ยวกับหีบบรรจุยุทโธปกรณ์และลังกระสุนที่กองทัพญี่ปุ่นใช้ในการก่อสงครามโลกครั้งที่2กับประเทศเมียนมาและทวีปเอเชีย มุมถัดไปก็จะเป็นมุมการให้ความช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบสงครามโดยพยาบาลของกองทัพทหารญี่ปุ่นเวชภัณฑ์อุปกรณ์และเครื่องมือในการแพทย์ที่จำเป็นในการรักษาพยาบาลอาทิเช่นเปลเคลื่อนย้ายทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นต้น การทำสงครามโดยกองทัพญี่ปุ่นถือเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายทารุณแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดมิตรภาพสายใยแห่งความรักความเมตตาการเกื้อกูลช่วยเหลือแบ่งปันระหว่างชาวไทยใหญ่ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของเมืองขุนยวมกับกองทัพทหารญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนในท้องถิ่นณอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นในครั้งนี้พวกเราได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองขุนยวมมากขึ้นพวกเราอาจจะเป็นพลเมืองตัวเล็กๆและเมืองขุนยวมก็เป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยพวกเราสัญญาว่าจะดูแลรักษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นของพวกเราให้อยู่คู่ลูกคู่หลานสืบนานแสนนานตลอดไปค่ะ ถ้ามีโอกาสมาแวะเวียนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้ผ่านในเมืองขุนยวมนอกจากจะมาเที่ยวทุ่งบัวตองที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วอย่าลืมมาแวะเวียนชมอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่น ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจรอให้ทุกท่านมาสัมผัสและเรียนรู้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์รับรองว่าทุกท่านจะต้องประทับใจและได้สัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองขุนยวมอย่างแน่นอนค่ะ โดยอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นเปิดให้บริการเข้าเยี่ยมชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาปิดพักเที่ยงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เทศบาลตำบลขุนยวมเบอร์โทรศัพท์ 053 691 1466 มากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณท่านจำลองจินโนเปง นายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม และท่านพคณตรัชตธนบวร ปลัดเทศบาลตำบลขุนยวม เป็นอย่างสูงที่ให้ความสะดวกในการเดินทาง เอื้อเฟื้อสถานที่กับพวกเรา และอนุเคราะห์วิทยากรในการเข้าชม อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นในครั้งนี้